ความหมายได้ไหมทุกคน although
แปลว่า แม้ ถึงแม้ว่า
สุดยอด จดแรงๆเลยตอมได้ยัง เอายัง อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ
นุ้ย
อึ้ง <laughs> ไม่ปกติจะทำกับเด็กวันอาทิตย์ เออ ปกติทำกับเด็กวันอาทิตย์ไง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเด็กวันเสาร์ ซึ่งปกติอะไม่ค่อยให้ตะโกนกันหนีหรอก เออ เด็กวันเสาร์โตแล้วอายเขา <laughs> นะ อ่ะ โอเค เสียงภาพเรียบร้อยนะ โอเค อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของคำว่า although เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะ ถ้าพี่พูดถึงคำพวกนี้ โอ้โห ดูสิ ปากกาหมึกแห้งมากเลย ทำไมยังปล่อยให้มันมาอยู่ในโรงเรียนเราอยู่ได้อีก ทำไมไม่กรุณาทิ้งไป <laughs> ปากกาหมึกแห้งเช่นนี้ อ่ะ although although
แม้ว่า
although เออ ใช่ ลงท้าย though อ่ะ ตัวเองแปลมาเลยถึงแม้ว่า คำพวกเนี้ย เวลาเขาออกข้อสอบใช่ไหม เขาก็จะออกเรื่องอะไรรู้ไหม ออกเรื่องอะไรรู้ป่ะลูก
ออกเรื่อง อีนุย
อย่างแรกเลย although มันเป็นคำประเภทคำสันธาน เออ อ่ะ บางคนก็อยากจะงงว่าคำสันธานคืออะไร ภาษาไทยก็อ่อนแอ ภาษาอังกฤษก็งงอีกใช่ไหม จำไว้ว่าเวลาเขาออกคำพวกนี้ถ้าเมื่อไหร่นะพี่พูดคำว่าคำเชื่อม เข้าใจคำว่าคำเชื่อมปะ เออ คือมันต้องมีการเชื่อมอะไรบางอย่างใช่ไหม พอคำเชื่อมเนี่ยจำไว้เลยนะพอพูดคำว่าคำเชื่อมเราต้องรู้เลยว่า เฮ้ย มันต้องมีวิธีการคิดว่าบวกประโยคหรือคำ เข้าใจปะ บวกประโยคหรือคำ พี่ถามนิดนึง although บวกประโยคหรือคำ
ประโยค
อืม จำไว้เลยพวกนี้ต้องบวกประโยค อ่ะ จดเลยแปลว่า บวกประโยค แล้วแปลว่า อันดับที่สองก็มาดูเรื่องความหมาย มันแปลว่าอะไร ถึงแม้ว่า ดังนั้นเนี่ยนะคะ เวลาเราเช็คกับคำว่า although ก็ต้องเช็คว่ามันบวกประโยคไหมเนี่ย แล้วอีกอันนึงคือ
มันแปลว่า
มันแปลว่าถึงแม้ว่า ฉะนั้นข้อความของสองประโยคต้องทำไมกัน
ต้องขัดแย้งกัน
ต้องขัดแย้งกัน เออ เนี่ย คือแบบพอเขาเขียนคำว่า although มาปุ๊บเนี่ย โฟกัสก็คือว่าสองประโยคนะ มันต้องมีความขัด
แย้ง
ขัดแย้งลองแต่งประโยค
ขัดแย้ง
ฮะ แต่งประโยคขัดแย้งอะเราเชื่อมด้วยคำว่า although ดูสิ although even though though อะแต่งประโยคมา ถึงแม้ว่าอะไรดี เงียบเลย ปกติไม่เคยแต่งประโยคใช่ไหม
ฉันจะจนแต่
รถคันใหญ่ โอ้โหทำไมคิด ถึงแม้ว่าฉันจะจน แต่ฉันก็ ฮะ ถึงแม้ว่าฉันจะจน แต่ฉันก็อะไรนะ
มีทองหนึ่งสลึง
อ๋อ มีทอง เอามีรถคันใหญ่แล้วกัน มันจะได้ อ่า มันจะได้ดูขัดแย้งใช่ไหมอ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า อ่ะ จินตนาการกว้างไกลมาก although อะไรคะ ถึงแม้ว่าฉันจะจนอ่ะ พูดว่า although
เอ่อ
poor เลย พี่บอกแล้วไงมันบวกประโยค ประโยคมันก็ต้องขึ้นด้วยประ เออ I am อ่ะ although I am poor I เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีคอมมาอย่างงี้ เวลาเราแต่ง คือคำคือคำเชื่อมมันคืออะไร มันคือการเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันนะ แล้วแล้วขอแบบเนื้อความต้องขัดแย้ง ถ้าบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจน แต่ฉันก็ไม่มีรถอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ มันต้อง เออ โอ้โห ใช่ใช่เขาเรียกว่า it doesn't make sense แพตตี้เก่งมาก ไม่ make sense ก็คืออะไร มันไม่มีความสัมพันธ์ในเชิงแบบว่าพอพูดแล้วมันมันไม่ได้เหตุได้ผลกันอะเข้าใจไหมคะ อ่ะ เราจะพูดว่าไง แม้ว่าฉันจะจนฉันก็มีอะไรคะ
ฉันก็มีรถรถคันใหญ่ค่ะ
หืม
รถออดี้
รถเอานี่ <laughs> อ่ะ I have เออ อ่ะ big อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ถูกไหมลูก เวลาเขียนอย่างนี้ถูกไหม
เป็น
ฮะ ถูกไหมถูกไหม ขาดอะไรอะประโยคนี้ขาดอะไร
ถามแบบนี้ไปว่าไม่ถูก
ฮะ ถามอย่างนี้แปลว่าไม่ถูกใช่ มันเหมือนว่ามันจะต้องอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอะ เห็นคำว่า car ป้า car มันเป็นนามนับได้ มันต้องมีอะไรนำด้านหน้า
Verb to be อ่ะ
ใช่ ถ้าเราไม่เติม s ถ้าเราไม่เติม s นะคะ รถหลายคันใช่ป่ะ ถ้าเราไม่เติม s เราก็ต้องใส่อะไร ใส่ a ด้านหน้า ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นคน เอ่อ ไม่ใช่คนคันเดียวหรือว่า หลายคันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า แม้ว่าฉันจะจนฉันก็มีรถคัน ใหญ่ แล้วก็ต้องจำว่าเวลาเราใช้ although แล้วภาษาไทยจะบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจนแต่ใช่ป่ะ ปกติ ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาภาษาอังกฤษคำว่าแต่ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร เออ มันจะเป็นคำว่า but ใช่ป่ะ แต่จำนะคะว่าใส่ although แล้วต้องทำไมใส่ but ได้อีกไหม ไม่ได้ตัดทิ้ง นี่คือการใช้คำว่า although ก็คือหนูต้องดูว่ามันต้องบวกประโยค แล้วก็สองความหมายของประโยคต้องทำไมกัน ขัดแย้ง มันถึงจะเข้าเงื่อนไขของการใช้เนี่ยเวลาดูดูสองอันนี้
เพราะว่ามันมี although มาแทนที่แล้ว
คือเวลาเวลาเราทำอะค่ะ เราจะเชื่อมสองประโยค เราก็ต้องการตัวเชื่อมแค่หนึ่งตัว อันนี้คือกฎเลย เข้าใจไหมเราจะเชื่อมสองประโยคใช่ไหม เราก็ต้องการตัวเชื่อมแค่ ตัวเดียวเท่านั้นแล้วเราใส่ although ไปแล้ว เราใส่ but ได้อีกไหม เออ แปลว่าเราอะต้องเลือกใช้ อันใดอันหนึ่งประมาณนี้นะคะอ่ะ ต่อมา คือพวกนี้มันต้องดูว่า ลักษณะของคำเชื่อมพวกนี้มันจะต้องดูที่ว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงกัน มันขัดแย้งกัน มันคล้อยตามหรือมันเป็นเหตุเป็นผลกัน เข้าใจไหมอ่า นะคะ อ่า แล้วต่อมา เราดูมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในอันนี้คือคำว่า because อ่า because ก็สอบออกอะไร
เพราะว่า
เออ because เนี่ยเพราะว่า
Because จะใช้กับประโยคหรือ because of
สุดยอด จำเลยเด็กๆ เนี่ย เฮ้ยแพตตี้แบบวันนี้มาแรงมาก because บวกประโยคนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่เขียนไว้ตรงนี้ because เนี่ยแปลว่าเพราะว่า ใช่ไหมมันชอบออกกับคำนี้เลย because of อ่า นะคะ because บวกประโยคกับ because of บวก
คำ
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 ใช่ เข้าใจใช่ไหมอ่าสมมุติพี่บอกว่าเอ่อ I cannot come to class because it is raining เห็นไหม It is raining เห็นปะเป็นประโยค แต่ถ้าเกิดว่าพี่ใช้ because of คืออะไร I cannot come to class because of the rain เห็นปะก็จะเป็น the rain คำเดียว อ่ะ ไหนลองแต่งประโยคด้วยคำว่า because มาสิลูก
อืม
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 อ่ะ because
I got coronavirus because I went outside.
ฉันติดไวรัสโคโรนาทำไมหนูทำไมหนูคิดประโยคอะไรอย่างนี้ล่ะ <laughs> เพราะอะไร เพราะฉันไปอยู่ใกล้กับคนอื่นอย่างเงี้ย
I went outside.
อ๋อ เพราะฉันไปต่างประเทศ ทำไมประโยคมันดูแช่งเนี่ยตัวเองยังไงก็ไม่รู้ว่าประโยคแบบ ไม่เอาได้ปะแบบมันมันแต่งได้ เออ ประมาณนั้นน่ะแต่ว่าแบบแบบเหมือนกับว่า go abroad อะไรเงี้ยคือไปต่างประเทศ แต่ว่าทำไมเราต้องแต่งประโยคมันดูแบบ ฉันฉันติดไวรัสโคโรนาเพราะฉันไปต่างประเทศ เอ้ยมันมันมันได้เลยนะ มันได้ แต่ทำไมรู้ไหมมันแบบเนื้อความมันดูแบบแบบมันดูแช่งตัวเองเลยเลยไม่อยากนี่คือที่ไม่อยากแต่งผมไม่อยากให้หนูติด <laughs> อ่ะคิดสิประโยคอะไรดี
หนูหมดแล้วความ
หนูหมดความคิดเลยเหรอโอ้ยประโยค because ง่ายๆอ่ะอะตอมลองแต่งสิ
I am tired because
ฉันเหนื่อยเพราะ
ฉันไม่ได้หลับ
มาเรียนที่นี่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ
Playing a game.
อ๋อ เล่นเกม นึกว่าฉันเหนื่อยเพราะมาเรียนที่นี่ อ่ะ ฉันเหนื่อย I am tired เห็นไหมคะ อ่ะ นะ I am tired นะคะ อันนี้คือเอา basic ของการใช้ because ก่อนเนาะก็ต่อไปเลยไม่คอมมานะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม because อะไรนะอะตอมใช้คำว่า
เอ่อ
เมื่อกี้
Because I feel
I I play โอเค นะ ซึ่งเอ่อโอเคค่ะ เกมก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเล่นหลายเกมก็เติม s นะคะ เมื่อกี้ที่ตอนแรกเราพูดขึ้นมา ถ้าเราพูดจากความรู้สึกเราจะใช้แบบว่า because อะไร playing games ใช่ป่ะ เนี่ยเห็นป่ะ ถ้าเป็นอย่างอันเนี้ยที่ตอนแรกถ้าเราพูดตามความรู้สึกอะถ้าเราพูดเนาะอ่า มันไม่ได้เพราะอะไร พี่บอกแล้วว่า because บวกประ
โย
เออ เข้าใจป่ะ ประโยคมันต้องมี ประโยคมันต้องมีประฮะ ประโยคต้องมีประธาน เข้าใจยัง ประโยคอะต้องมีประธาน ดังนั้นเนี่ย โอเค เนี่ยคือสิ่งที่ถูก ดังนั้นจำไว้บางที บางทีเราใช้เราพูดออกมาเราพูดตามความรู้สึกเนาะ แต่ว่าพอเวลาการทำข้อสอบมันต้องมีความเป๊ะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นได้ปะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า although ความสัมพันธ์ของมันคือไงสองประโยคต้องอะไรกัน ต้องอะไรกัน ขัดแย้งกันในขณะที่ because ด้านหลัง because จะเป็น
ประเทศ
จะเป็นประโยคซึ่งบอกอะไร สา สาเหตุ ภาษาอังกฤษคืออะไรอะคำว่าสาเหตุอะเกือบถูกตัว C
เอ่อ
ตัว A สุดยอด เออ ก็คือจะบวก cause ของมันก็คือ cause ก็คือแบบสาเหตุคืออะไร เข้าใจยังนะคะ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสู่ข้อที่ หก ที่เราจะทำน่ะ คีย์ของมันน่ะคือคำว่า although ก็คือพอรู้เลยว่าเฮ้ยเป็น although ปุ๊บ ต้องยังไงกัน
ขัดแย้ง
ขัดแย้งประมาณนี้ เนี่ยพอให้พอพูดคำว่าคำเชื่อมปุ๊บเราต้องระลึกไว้เลยว่า เราต้องดูสุดท้ายคือตอนแรกอะบวกคำบวกประโยคใช่ป่ะ แต่สุดท้ายต้องมาวิเคราะห์ในเรื่องของความ
ขัดแย้ง
หมายค่ะ ต้องดูความหมายค่ะว่าเฮ้ยความหมายของมันคืออะไรและที่เชื่อมกันน่ะมันเข้ากันไหมมัน make sense อย่างที่หนูว่าเนาะอ่ะเอาไว้ประมาณนี้ ไหนใครลองทำข้อ หก สักนิดนึงอ่ะคนที่ยังไม่ได้ทำขอทำข้อ หก แล้วตอบมาเลยว่า ข้อนี้ตอบอะไรนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราบ๊ายบายทางบ้านไปก่อนแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวัน
พรุ่งนี้
อาจจะเป็นอาจจะเป็นวันนี้รอบเย็นก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ กิมพี่ว่ากิมตอบมาเลยดีกว่าข้อหกตอบอะไร
ตอบหนึ่งเอาเหรอตอบหนึ่งแล้วไม่ตอบสามเฉยเลยอะ